ที่อังกฤษเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับชุด
ครับ
ต่ำกว่า 23 ปีนะครับก็ลงสนามนะครับพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะฮะ
อืม อืม
นักเตะไทยก่อนหน้านี้นะครับศุภชัย ใจเด็ดไม่ค่อยได้ลงสนามเท่าไหร่เหตุผลเพราะว่าในระหว่างการฝึกซ้อมก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนเป็นระยะระยะ
ครับ
เราก็จะเห็นสุพนัทเหมือนตาเห็นรัตนากรใหม่คามินะครับที่
อืม
เขาบอกว่า มีโค้ชก็ชมสุพนัทว่าซ้อมดีเล่นดีนะครับ แต่เมื่อวานนี้ศุภชัย ใจเด็ดอาการบาดเจ็บเริ่มดีขึ้นละลงไปเล่นใน
อืม
25 นาทีสุดท้ายนะครับมีเวลา 25 นาทีนะในการเจอกับเวสต์บอมซึ่งเป็นชุด U23 นะครับก็ปรากฏว่านะครับศุภชัย ใจเด็ดยิงประตูได้ครับซึ่งลูกยิงประตูเนี่ยนะครับแม้ว่าเขาจะถ่ายมาไกลไปหน่อยเขาถ่ายจาก โทรศัพท์มือถือนะครับขอมาจากทางเลสเตอร์อ่ะนะฮะคุณนพก็ขอมาให้นะผู้จัดการของศุภชัยเนี่ยเขาก็ส่งมาให้เรานะครับลูกนี้มันเป็นลูกที่ผ่านมาจากด้านข้างนะครับและศุภชัย ใจเด็ดเนี่ยก็อยู่ในกรอบเขตโทษนะครับก่อนที่จะ เกี่ยวบอลลงแล้วก็กระดกบอลขึ้นจังหวะหนึ่งนะครับจากนั้นก็ half volley เข้าประตูไปแม้จะดูเห็นไม่ชัดมากดูมันเล็กๆนะครับแต่ว่าก็ต้องชมว่าเป็นลูกยิงประตูที่สวยลูกหนึ่งนะครับสำหรับศุภชัย ใจเด็ดที่สามารถทำได้ที่อังกฤษนะครับก็ถือว่าการเดินทางไปครั้งนี้นะครับอย่างน้อยๆก็มีเกมมีประตูเกิดขึ้นนะครับถ้ากลับมาเล่นไทยลีกนะครับก็คงจะนำประสบการณ์ต่างๆกลับมาได้พอสมควรนะครับสำหรับศุภชัย ใจเด็ดนะฮะนี่ดูฮะนี่ดูจังหวะนี้ ศุภชัยเนี่ยเป็นตัวข้างขวานะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่นะตัวกลางแทงบอลจากตรงกลางไปออกไปด้านซ้ายก่อนแล้วศุภชัยวิ่งเข้าไปหาจุดนัดพบละนะครับก่อนที่จะเปิดมาแล้วดูศุภชัยจับบอลหนึ่งจังหวะแล้วก็โอ้โหนี่คือสัญชาตญาณกองหน้าเลยนะครับจับบอลแล้วก็เอี้ยวตัววอลเล่ยอดเยี่ยมมากนะครับดูเหมือนว่าหายจากการบาดเจ็บมาแล้วถ้ายัง ยิงประตูได้ลักษณะแบบนี้นี่โอเคเลยฮะ
ครับ อืม ถือว่าคมใช้ได้นะพี่ปูแต่ว่าเขาเป็นสัญชาตญาณของดาวยิงอยู่แล้วล่ะผมอยากให้ศุภชัย ใจเด็ดขยับอีก step ต้องรอดูนะครับว่าเขาพิสูจน์ตัวเองกับบุรีรัมย์ได้แล้วแต่กับทีมชาติชุดใหญ่ขอเวลาเขาอีกนิดหนึ่งเชื่อว่าเขาจะสามารถก้าวข้ามผ่านความกดดันหรือว่าก้าวมาเล่นกับหรือว่าแทนธีรศิลป์แดงดาได้ไม่ต้องรอเหมือนว่าเราอะแฟนบอลเรารอสุพนัทเหมือนตาพูดถึงสุพนัทเหมือนตาหมดเลยนะพี่ปูเราไม่ได้พูดถึงศุภชัย
ครับ อืม ครับ อืม ครับครับ
ใจเด็ดมากนักในตำแหน่งหน้าเป้านะ
อืมเสียดายเมื่อท้ายฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับมัน มีอาการบาดเจ็บมารบกวนเขานะครับทำให้
ใช่ครับ
หายไปหลายเกมเหมือนกันนะครับไม่งั้นก็ได้ต่อเนื่องกับทีมชาติไทยไปละนะครับสนามซ้อมเขาดีกว่าสนามแข่งเราอีกคุณอนุชาที่อังกฤษสนามซ้อมโอ้มันเป็นเหมือนทุ่งหญ้าอะไรอ่ะนะครับดีดีไปหมดเลยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108 นะครับ